ครับกราบสวัสดี ช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุน ทางช่องด้วยดีตลอดมาครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบอมี่มัดจำเด้อครับพี่น้องครับ รอบนี้ก็เป็นเที่ยวที่สามครับสำหรับวันนี้จะส่ง เอฟ ซี ครับเที่ยวแรกก็บุรีรัมย์เที่ยวสองก็ทั้งขอนแก่นเที่ยวสามก็โคราชครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮาส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจที่อยากได้งัวไปเลี้ยงในราคาที่ถูก โดยที่ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางตรงปกตรงสเปคเข้ามาติดตามทางช่องเขาได้ครับพี่น้องครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับทีมงานกำลังเอาขึ้นอยู่ครับพี่น้องครับจะส่งให้คุณพี่ เอฟ ซี ทั้งโคราชเฮาครับ รอรับเลยได้ครับพี่น้องครับ ครับเก็บเงินปลายทางโดยไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ ครับ ไทยสดๆครับพี่น้องครับช่องเฮาบ่มีคอนเทนต์นะครับพี่น้องครับ เป็นไงพี่ไหมไม่นี่เมียว่าครับเที่ยวสาม
บ่ครับบ่ปันไดครับ
บ่เป็นไหน
พ่อสูงครับ
ดีใจเยอะว่าพี่น้องได้งัวไปเลี้ยง
ดีใจครับได้เห็นงานครับ
โอ้นี่ดีใจได้งานมานี่ นี่ครับช่อง YouTube เฮานอกจากสิขายงัวในราคาถูกเราก็กายัง สนับสนุนเยาวชน ในบ้านในห่างไกลยาเสพติดครับพี่น้องครับ อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์ครับเว้าตามความเป็นจริงนี่ครับตั้งแต่กี้กะ นรกแตกผู้หนึงแหละครับพี่น้องครับนี่ครับ บ่แม่นตีคนเดียวครับอันนี้ก็ไปในทาง สูบกัญชายาบ้าอันใดก็ว่าไปครับพี่น้องครับแนวบดีผ่านมาเหมือนผู้นี้ครับยกให้เป็นพ่อเอกครับพี่น้องครับ นี่ครับกับตัวกับใจช่องยูทูบเฮาให้โอกาสมาร่วมงานนำครับพี่น้องครับ ให้ส่งงัวนำกันสร้างงานสร้างอาชีพครับพี่น้องครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านครับพี่น้องครับที่อยากร่วมงานกับเฮาขอให้มีใจรักงานบริการเด้อครับพี่น้องครับ ลูกหลานบ้านเฮากะ มาร่องเมืองได้ครับพี่น้องครับอาจสิได้บ่หลายค่าแรงครับพี่น้องครับแต่ว่าก็พ่อได้แบ่งกันใส่อยู่ได้พ่อได้ซื้อผงชูรสครับพี่น้องครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับพี่ไหมครับที่ให้การสนับสนุนช่องเฮาครับ
ขอบคุณครับผมไม่ใช่ใจเกินครับ
ครับนี่ครับอันนี้ครับรถครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ